วันนี้เราจะมารีวิวครีมนะคะ The History of Whoo นะคะ Cheongidan นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ เวลาเราใช้เราก็ใช้ตัวนี้นะคะ มาร์กหน้าก่อน แล้วก็ค่อยใช้ตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยฟื้นฟูผิวที่อ่อนล้านะคะ ให้กลับมาแข็งแรงนะคะ เติมความชุ่มชื้นล้ำลึกนะคะ ให้ผิวอิ่มน้ำนะ ช่วยให้ผิวดูแบบกระจ่างใสนะคะ ดูมีแบบชีวิตชีวานะ คือเขาใช้สมุนไพรเกาหลีนะคะ ผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะ สมุนไพรเกาหลีโบราณนะคะ ผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ คือใช้แล้วดีมาก หน้าดูแบบดีมากเลยวิธีการใช้นะคะ หลังล้างหน้านะคะ เราก็ลงโทนเนอร์เซรั่มนะคะ หรืออิมัลชันนะคะ แล้วเราก็ใช้ครีมตัวนี้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เท่าเมล็ดถั่วเขียว หรือไม่ก็เมล็ดถั่วแดง แล้วก็แต้มห้าจุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าจุดอย่างนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยเบาๆให้ทั่วใบหน้านะคะ นวดเบาๆ เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของผิวหน้านะคะ นี่ ให้ครีมซึมซาบเข้าสู่ผิวนะคะ ได้ดีขึ้นนะคะ เนี่ย ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ Cheongidan นะคะ ผลิตภัณฑ์ของ The History of Whoo นี่คือเขาใช้ดีมากนะ ลองหาซื้อมาใช้กันดูค่ะ นี่